แล้วนะจิ๊กจิ๊ก
จะดูก็ดู
จิ๊กอีกแล้วนะเฮ้ยมันมันมันโกหกทุกรอบแหละเชื่อกูเออเอาเลย
เชื่อโดนหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วโอเค
เอาไป
มีใบนี้ใบนี้
ไม่ต้องดูเลย
เหี้ย
โอ้
Dokya ครับ Dokya Dokya มาแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราชาว Dokya นะครับ มีเกมใหม่มาเล่นนะครับ เป็นเกมที่อาจจะเคยผ่านตาไปแล้วนะครับ ก็เป็นเกมไพ่ตอแหล กด
ขนาดไก่พอเลยพอ
นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มากกว่า
อ๋อเหรอเป็นไงนะ
สัตว์อย่าตบแม่งเลย
เรื่องอะไรนะ
ฮะ
เรื่องอะไรนะ
ตอแหลตอแหลแต่ล็อกมือไว้ก่อน
อะไรเจ็ดสีนะจำจำชื่อไม่ได้คิดอยู่ดูได้ได้ดูกันไหมครับทุกคนอะไรเจ็ดสีเลยอ่ะ
อืม สบายใจแล้วโอ้โหเรียบร้อยเฉย
แม่สอนว่าให้เป็นหญิงไทยใจงาม
ตอแหลตั้งแต่เริ่มคลิปเลย อ่าโอเคกติกานะครับก็คือไพ่เนาะทั้งหมดจะมีอยู่ห้าสิบสองใบนะไพ่สำหรับ การ
ปกติ
ปกติใช่การปกติอ่าก็จะมีห้าสิบสองใบนะครับก็โดยที่กติกาของเกมนี้นะครับจะเริ่มด้วย A เนาะอ่า A นับเป็นหนึ่งเนาะเรียงเรียงกันไป แล้วก็เราจะเริ่มคนแรกที่จะเป็นคนเปิดเกมคือ A ดอกจิกเนาะใบนี้ อ่าแล้วก็
เรียงเลข
เรียงเลขไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือลงสอง สาม สี่ทางขวาไปเรื่อย
อ่าเดี๋ยวเราจะวนขวาเนาะถ้าวนซ้าย
โดยเราจะลงไพ่ความหน้าเนาะแต่ถ้าใครไม่มีข้ามได้หรือใครแอบจะลักไก่ ลักไก่ลงไพ่อื่นมาก็ได้แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบอ่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบนะครับถ้าตรวจสอบถูกต้อง ตรวจสอบถูกต้องไอ้คนที่ลงผิดก็ต้องโดนทำโทษแล้วไพ่ขึ้นมือเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็ถ้าตรวจสอบแล้ว ไม่ถูกต้อง
เป็นไง
เราก็โดนเอง
อ่ากติกานี่ไม่ดีบันเดียเดิม
ไม่ดีบันเดียเดิมนะครับ
ใช่
เนี่ยไม่ว่าจะรักไก่รักหมูจะรักพี่ก็ได้
ไหนแววตาเจ้าชู้มันทำยังไงนะอย่างงี้ปะ อย่างงี้ปะ อย่างงี้ปะ
อะไร ไปไปแจก
โอ้แจกแจกแจกเริ่มเล่นเริ่มเล่น
ตัดเอาตัดเอา
ลองลองลองดูเล่นก่อน
ลองดูกันเล่นก่อน
เพราะว่าผมก็ยังงงเหมือนกัน เมื่อกี้ลืมลืมบอกกติกากฎผู้ชนะ
ลืมบอกไว้ว่าถ้าไพ่ใครเหลืออยู่บนมือคนนั้นคือผู้แพ้เนาะเราต้องพยายามลงไพ่ของเราให้ได้
อืม
สีมาของสีมา
โอเคเริ่ม
เริ่มต้นเราดูกันว่าใครมี A ดอกจิกนะครับ
เฮ้ยแอบดูเหรอ
อ่ามึงดูเสร็จกัน
เราจะลงคนแรกเลยแล้ววนทางขวาครับใครมี A ดอกจิกลงเลยนะครับอ่าพอล่าลงอ่ะลงตรงกลางดิ
เปิดเลยไม่เปิด
ไม่เปิด
ไม่ดูเสร็จยังจะได้ดูบ้าง
อ่าแจ็คต้องลงสองนะครับ
อันนี้สอง
กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
โดนก่อนเลยอ่ะ
เปิดนี่ก็โจหัวเลยเหรอ
ให้ไปด้วย
อ้าวเราต้องให้
ไม่ก็ความความลงไปแล้วก็โก้ก็จะลง
ความไม่ได้เปิดไปเลยเพราะว่ามันมันเฉลยไปแล้ว
อ่ามีสอง
สาม
แยกดีกว่าเดี๋ยวไพ่ปี้แม่งสับยาก
เออใช่ก็ความไปเลยความไปเลยความเลยความเลยไม่ไม่ความไอ้นั่นดิ
ใช่
สาม
เช็คเปล่าเช็คได้นะ
ดูเช็คดิ
กูเช็คไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้
สี่ พูดด้วย
เดี๋ยว
ห้า
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อไอ้นี่ห้ากูไม่เชื่อ โดนด้วย
สิบว่ะ
ราคาไปเรียนเลย
อยู่เฉยๆก็ดีเลย
อ่ะ
ก็เรียงไปเลยหก
โอ้ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันห้าอยู่
ห้าผิดอยู่
ห้าผิดอยู่
ก็เป็นห้า
ต้องเอาเลขห้า
ไม่มีก็ข้ามไป
ไม่มีข้ามได้นะ
เออ
ข้ามข้ามข้าม
กลัวไม่หนีป่ะ
ช่วงนี้มันมีพลังงานอะไรบางอย่างเลยเฮ้ย
ฟอร์ดกูเช็คนะ
มีพลังงานบางอย่าง
เช็คเลยครับ
เฮ้ยมึงเชื่อมันเหรอ
พลังงาน
เชื่อ
ไอ้บอยมึงห้า
มึงเชื่อมันเหรอ
ห้า
มาเช็คดิเอาอีกข้างนึงเอา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เลอ่ะ
ไม่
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 มันบอก
มึงเชื่อมันเหรอ
เชื่อ
ไม่ก็ลง
เชื่อ
ก็แปะดิ
เชื่อ
กูข้ามกู
ขอ หก
ห้าดิต้องห้า
ไม่ห้าไปแล้ว
ไปแล้ว
พี่เลข้ามหก
หก
ต้องหกใช่ไหม
หก
อ่ะกูไม่เชื่อ
ตกกระดิ่งด้วยตกกระดิ่งด้วยเฮ้ยโดนยังไม่มี
เอาไพ่เอาไพ่ขึ้นมือได้ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอันนี้มันถูก แจ็คเจ็ด
กูไม่เชื่อ
กูว่าไม่ใช่กูว่ามันโกหกกูว่ามันโกหกมึงเอาดิมึงอยากเอาเออเอาดิเปิด
โอ้
เยี่ยโดน
เอาไป
ไอ้โดนไหมโดนไหม
เห็นกูเป็นคนคนตอแหลไม่ได้เหรอ
ห้าไหมแปด แปด
เจ็ด แปด
ไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงเชื่อไอ้ไอ้จิ๊กกูว่าไม่ใช่
ตามพี่อะ
ดิ เฮ้ยไหนไหน
ไป
ไป
เกือบละ
ข้าม
เกือบแล้วเกือบแล้วแต่ไม่เหลือละ
ข้าม
แปดแล้วต้องเก้า
เก้า
อืม
ไม่มีหรอจิ๊กอ่ะ
เก้า
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เอาเลย
มึงเชื่อเปล่าล่ะ
ไม่เชื่อดิ
เอาดิ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเอาเลย
เอาสิมา
เชื่ออะไรกัน
อ่ะติดไหม
สิบ
ไหนไหน
สิบแล้วต้องเป็นอะไรอ่ะสิบแล้วต้องแจ็คไง
แจ็ค
อ๋อ
เรียงเลยใช่ไหม
จะว่าได้ไหมไม่ได้
ไม่เชื่อดิ
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยบอก เอาไป
สิบเต็มเต็ม
ไอ้เหี้ยมึงมีได้ไงวะ
อ่ะพี่เล
คืออะไรนะ
แจ็ค
แจ็ค
ห้าหัว
ห้าเยอะ
ขอเนาะ
ข้าม
อุ้ยมันต้องลงนะเกมเกมแบบนี้มันต้องลงไม่ลงไม่ลงมันได้นี่หมดเลยดิ
กูไม่เชื่อ
เออกูเออดิ
เอาไป
เอา
กูว่า
ไม่ใช่แจ็ค
ไปดิ
กูไม่เชื่อ
เออกูเออดิ
ครับ
ไอ้เหี้ยโดน
อยู่ให้ตัวเองอะ
ข้ามข้ามแมมแล้ว
แมม
แม่
ไม่มี
ไอ้เหี้ยมิกลงตลอด
ไว้ลงตาหน้า
มึงเอาบ้างดิมึงเอาบ้างดิมึงเอาบ้างดิ
แจ็คไม่เชื่อ
เชื่อไหม
กูว่าไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยมันลงสามตาแล้วมัน
แน่ใจหรือเปล่า
เอาดิมึงเอาเลย
เหี้ยไม่มีสักใบ
เอาเอาดิ
อ้าว
รักไก่เหรอ
ไก่เหรอ
รักไก่เหรอ ไอ้เบสตังอะแม่
ข้ามแม่งเลยแมม
เป็นอะไรอ่ะ
แมม
คูดคิวอ่ะ
นี่เหรอ เฮ้ยจริงกูไม่เชื่อเนี่ยกูไม่เชื่อ
เอาเปิดเลย
เชื่อก็เปิด
เชื่อแปะเลย
ไม่เชื่อก็เปิด
เปิดเลย
อันนี้
นี่อย่ายุ่งคนอื่นดิ
เปิดเลย
เฮ้ย
ผมสุ่มเสี่ยง
เห็นหนูเป็นคนยังไง
ตอนแหลสุ่มเสี่ยง
เห็นหนูเป็นคนยังไง
ตอนแหล
บอกว่าหนู
เออ
ไอ้เหี้ยแหม่มแน่นอนกูว่าแน่นอนกูว่า แม่งยุกูจัง
อ่ะพูดจริง
จริงแล้ว
เอา
ที่มีมีน้ำตาอะไรกัน
เอา
เอาดิจริงเอาดิ
กล้าแล้ว
ไอ้สัตว์โดนนี่
เอาเลย
เออเห็นหรือยังเห็น
เห็นแล้วเรียบร้อย
เออได้
เหี้ยเรียบร้อย
ไม่มีน้ำตาเลย
เออ
อ่าครบคิงแล้วขึ้นเอทใหม่นะฮะ
มีเปล่า
ไม่มี
ใช่หรือเปล่า
ไอ้ยี่มิกมีคนได้เชื่อ
เปิดเลยมิก
โดย
โดน
ตัว
อ่าสองพอได้
สองพอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เชื่อเนี่ยลงเอ้ลงเอ้ลงมาลงมา
เอาดิ
กดเลย
เอาดิ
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 กดเลย
กูเชื่อมัน
เอาดิข้าม
กูเชื่อมัน
ข้ามมา
มา
สามแล้วนะสามอันนี้มาลงสองแล้ว
สามสาม
ไอ้ที่นี่มาอีกแล้ว
ห้าดิห้าตัวเมื่อกี้
กูว่าห้าตัวเมื่อกี้
ห้าตัวเมื่อกี้
เอาเลยเบสเอาดิเฮ้ยใจใจถึงหน่อยใจถึงหน่อย
ไป เรียบร้อย
ตัว
เออ
เอาสี่
สี่
เว้นสิ
ไม่มีกูไม่ลงหรอก
ข้ามไป
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะ
สี่
เชื่อเปล่า
เอาดิกิ๊มยังไม่โดนนะเอาเอาให้มันโดนสักอันดิ
เอา
เบสเอาดิ
ผมไม่
เอ้ยเอาดิไม่เชื่อ
แบ่งกัน
โดนโดน
เอาขึ้นมือด้วย
เอาขึ้นมือด้วยเอาขึ้นมือไปด้วย
เอาไพ่นี้ไปด้วย
อันนี้มันมีเก่งนะ
เออ
อ่ะก่อนแล้วอะไรได้อะไรสี่
สี่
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 เออ
มีเปล่ามีห้าม เวียนเอาดิดูดิ เอาแจ็คเอา
น่ากลัว
ไม่กูเชื่อเชื่อเชื่อ
กูเชื่ออยู่
กล้าเลยทีนี้เชื่อไหม ลงห้านะ
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเหี้ย
อยากลองของ
ว่าแล้ว
มีนั่งนับเลยไอ้เหี้ย
มาห้านะ
อ่า
ไม่มี
ไม่ผมไม่ใช่ห้าหรอก
รอบนี้ของจริง
เอาหก
หกอ่ะเอาดิ
อันนี้หกของจริง
กูไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเช็คพี่เชื่อผม
กูจะเชื่อกูเชื่อ
พี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กลับได้ไหม
ไม่ได้ไอ้สัตว์ดูดิไอ้เหี้ย
ตอนไหน
เจ็ด
มันทำนิ่งทำนิ่งไอ้สัตว์กูไม่เชื่อ
เอานี่ไปด้วยไปเนี่ย
เอาไปด้วย
เอาของไปด้วย
เออ
เอาที่เราไปด้วย
เจ็ดห้า
ว่าไปเด้อมึงเอาบ้างดิอะไรพูดเดียว
ห้าอะไร
อะไรนะห้านะ
เจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ดเลยไหม
แปดดิ
แปด
นี่ ทำนิ่งทำเสียอะไรพอดิ
เขายังไม่ได้ลงนะ
แปด
จะได้อยู่
เฮ้ยมันไม่เชื่อ
แปดเนี่ย
กูนะ
เออ
โดนไป
แปดไป
เก้า
เฮ้ยเอาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โกหก
กูว่าโกหกกูว่าโกหก
ไป
เสียงนี้โกหก
มั่วใช่ไหม
ปอดเก้า
เก้าเก้า
กูว่าไม่มีกูว่าเยี่ยนี่
เก้า
เก้าแล้วกัน
กูลงไหม
เบนเอาดินี่หรอกมี
เอาดิ
เอาดิ
ไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งจริงว่ะ
ไม่จริง
ไม่ยอม
เนี่ยกูโดนยุสองดอกแล้วเนี่ย ไอ้เนี่ยของจริงอ่ะ
มึงที่เขาทำมึงมา
กูว่าจริงนะเก้าจริงใช่ไหม ว่าอยู่ว่าเออ
เฮ้ยพี่เลไปเยอะนะ
ไป
สิบสิบ
สิบไม่เชื่อไม่เชื่อมิกเอาเลย
เอาดิพี่
เอาดิมิกกูว่ามันไม่มีหรอก
เอาเลย
พี่เลอย่าไปยอมอย่าไปยอมกู
เอาเลย
มีมีมีว่าสิบว่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมึงเอาดิกูเชื่อมันมีอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เช็คกัน
เฮ้ยเช็คว่ะเช็คว่ะ
สักอันหนึ่ง
อ่ะตาแจ็ค
ข้ามนะครับ
อ่ะ
ครับ
ห้าม
ลงตาหน้าดีกว่า
แจ็คนะแจ็คนะ
โอ้ แจ็ค
เออกูเชื่อ
แจ็ค
ฮะว่าไงพี่
เฮ้ยไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยไม่เคยเชื่อกูเลย เจ็บเพราะกูยังไม่จำนะ
เป็นคนน่าเชื่อถือ
แมวอ่าแมว
แมวอืม
ข้ามข้ามเลย
กูลงเองก็ได้เหี้ยลงเองก็ได้
นี่นี่
เฮ้ยเบน
พี่เบนมันไม่มีใครที่มีตัวหรอกพี่จริง
กูว่ารอบนี้ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
เหี้ยใช่ปะ
ไป
แม่งแต่งหญิงต้มหมูใหญ่มาเลย
ตัวท้ายอ่ะดิ
ทิ้ง
ข้าม
เอาไหนล่ะ
อ่ะคิง
เอาดิเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิ
เหี้ยหูเจ็บ
กูเห็นแล้วกูเห็นว่ามันมีกูเชื่อ
โดนไปแล้วครับ
โดนไปแล้ว
แล้วพี่พูดทำไมอ่ะ
กูเริ่มต้น
แล้วหรือว่าจะจำไม่ได้
อ่า
เริ่มต้นอ่ะ
มี
เอ
ใช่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 
เอมา
เอ็ดก็ไม่มี
เอ็ดเหรอ
เอ็ด
คุย
ไอ้นี่แจ็คเอาดิ
ไม่ใช่หรอก
แจ็ค
เนี่ยกูเก็บกูเก็บกับเขามาสองอันแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก
เออเอาดิเอา
เนี่ยกูเก็บกูเก็บกับเขามาสองอันแล้ว
ว่าแล้ว
เฮ้ยกูไม่เชื่ออันนี้กูไม่เชื่อ
สองอันนี้สอง
กูไม่เชื่อเอาไอ้นี่เอาก่อนอ่ะ
คืออะไร
ใช่เหรอเฮ้ยเหี้ยสองว่ะ
โดนเลย
เอาไหม
ตอนแหลนี่
ต้องมือทำโทษหมด
อยู่นู่นอยู่นู่น
เฮ้ยมึงต้องเอาขึ้นเอาไปเลย
บอดบอด
อะไร
แต่ที่
สามสาม
สามเฮ้ย
เฮ้ยเฮียมีสาม
เมื่อกี้มึงถามอะไรอยู่อ่ะอยู่เลย
เฮ้ยกูไม่เชื่อนะ
ตะกี้เมื่อกี้มันยังถามอะไรวะอยู่เลย
เบนซ์เบนซ์มึงเชื่อมันมีสามอ่ะ
พี่ก็
ไอ้แจ็คเอาดิ
ได้ก็ได้
เมื่อกี้มันยังสงสัย
ชาหมดแล้ว
ถามเปล่า
มันไม่สามหรอกมันไม่มีหรอก
มันแปลกตรงนี้เขาไม่ได้ดูไพ่เลยแล้วเขาก็หยิบ
ใช่ใช่มันไม่มีหรอก
มันดูไว้ตั้งแต่ตาที่แรกเลยนะแจ็ค
มันแปลกตรงนี้เขาไม่ได้ดูไพ่เลย
มันดูตั้งแต่ตาแรกแล้วก็ควักออกมาทั้งนั้นแล้ว
เอากูข้ามข้ามครับ
ครับ
สี่แจ็คมี
เอาเลย
ใช่เชื่อแจ็ค
อ่า
อ่า
กูเชื่อกูไม่เชื่อ
ผมห้า
เฮ้ยห้าไอ้โก้มีปะวะ
ลองเปิดดูดิ
ไอ้นี่ห้าหัวด
อาโบดำอยู่
ไอ้จิ๊กมึงเชื่อเหรอไอ้โก้มีห้า
ำไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไอ้จิ๊กเอาดิกูว่ามันไม่มีมันต้องโดน
ตายเพราะผัวตัวเอง
เออมันไม่มีหรอกเอาเลยเอาเลยเออโดนได้โดนได้
แหมที่ทุกคนลุมให้ให้กูสองดอกเนี่ยอ่ะหก
หกหก
ไอ้
เอาดิเปิดที่
ไอ้บี
เปิดเลย
เปิดดิ
เปิดเลยนี่
กูว่าไม่ใช่เออเออกูว่าไม่ใช่
โอเค
ห้าไป
ไอ้เหี้ยเนียนเลยว่ะ
เอาขึ้นไป
เอาไป
เอาของรางวัลไปด้วย
เอาไปด้วย
เออของรางวัลไปด้วย
อ่ะพี่เบนหก
โอ้ข้ามดีกว่าโอ้เจ็บหัวข้าม
ข้ามเหมือน
บอสหก
เฮ้ยหมดแล้วว่ะ
เราไม่ใช่จะไม่ย้อน
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โห
ไก่เหรอไอ้ไอ้พวกรักไก่สัตว์
อันนี้รักไก่
อันนี้รักเป็ด
นี่ได้รับเป็ด
มึงนี่เหี้ยจริงดัง
หกอยู่หกอยู่หกอันนี้ของแท้
เหี้ยจะรัก
First blood. Double kill.
รักเป็ด
นี่ได้รับเป็ด
Triple kill.
อันนี้ของแท้
มึงไอ้แจ็คไอ้สัตว์
อยากอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงรู้เพราะหกมาอยู่กับผมสามตัว
โอ้โห
สามตัวเหี้ยมึงมีกี่ใบ
ไม่ต่อต่องานนะกูทิ้งไปสองตัวไง
เออสามตัวไอ้เหี้ยตอแหล
ไม่ใช่
เอาไปดูทำไม
ดูทำไม
มันมีจริงไปดูทำไม
ไอ้เหี้ยไม่งั้นมันไม่ย้ำคนอื่นหรอกบ้า
เนี่ยไล่ย้ำทุกคนเลยก็อยากรู้ว่าใครก็จะบอกมีหกวะ
เอาเจ็ด
เจ็ด
ข้าม
เจ็ดอะ
เจ็ด
ข้ามข้ามของมึงก็ออกแล้ว
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกอยู่ที่กูเนี่ยแหละ
เจ็ดดอกจิกอะเอาละ
พอละ
ไม่มี
เดี๋ยวอย่าลง
บ้าอยู่ที่กูอยู่แล้ว
ได้เกมเลย
เฮ้ยเอาดิขอล่า
แม่งแต่รอบนี้เขาลงที่เลนว่ะจริงๆเขาอาจจะถือถือถือไว้มากกว่านี้ก็ได้
เออ
เจ็ดโพดำ
ไอ้เฮียเนี่ยไม่ใช่กูไม่เชื่อ เก้าไปโดน
แปดเอาแปด
เฮ้ยเช็คเช็คพร้อมกันเลยสองคน
เท่าไหร่แปดหรือเก้า
อันนี้อันนี้แปด
แปดครับ
ข้าม
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเออเอาหน่อยดิ
เอางี้เท่าว่าของปอดก็รู้แล้วว่า
เอาเก้า
ใช่
ข้าม มึงก็ข้ามแหละ
จะสู้เหรอเจ็บเลย
มากูข้าม
ใจร้อนเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เก้าเก้า
รักไก่หน่อย
เอาเลย
มีมีเอาดิ
เอาดิ
เอาเลยเบนเอา
แจ็คเอา
เบนเอาดิเอาเลยเอาเลย
ใบแรกมันคืออะไรวะไอ้ใจกำลังนึกอยู่เลย มันเก้าอะไร
ก็มันก็มันต้องโดนเปิด
โดนเลย
ใช่เขากูกำลังนึกอยู่ว่ามันไอ้นี่ก็หยิบเอามันรู้อยู่ว่าโดนไอ้เหี้ยอ่ะแล้วก็เก็บโอเคโอเค
อันนี้อะไรคิงเอ้ย
สิบสิบสิบ
ข้าม
เซฟข้ามเหี้ยตากู
เอาดินี่ไม่มีหรอกดิ๊กที่ว่ามันไม่มีหรอกเอาเลยดิ๊ก
เป็นสิบมันไปหมด
ไม่เก็บไว้
มันไม่มีหรอก
มันผ่านมาหลายตาจะหมดแล้วก็ได้
ไอ้สิบเชื่อเธอไม่มีเอาเลย
หมดแล้ว
ไอ้โกต้องโดนจังหวะนี้โกต้องโดน
สิไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งลอกกูเหวอเลยกูบอกแล้วมันใช่แหมเมื่อกี้อะไรมันกำลังเหวอเลย
เฮ้ยขี้โกง
เอาติดกิ๊บเดียว โอ้ติดกิ๊บโอ้ติดกิ๊บเดียวมึงเอาไหมแจ็คอะ
ข้าม
อ่ากูเอง
เฮ้ยมึงจะมามีได้ไงเออมันจะไม่มีหรอก
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแย่อ่ะ
เฮ้ยโดนโดน
ได้แล้วแย่อ่ะ
โดนทีเลย
แย่อ่ะ
ไอ้บอลเอาเก้าเก้าเก้า
สองจะข้ามอะไรหรอเฮ้ยคิดดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พอเนี่ยมันมันเอาเจ็ดลงมันเอาเจ็ดลง
เลย
ไปไป
คริ่ง
ไม่มีหรอกมัน
ไม่มีไม่มีไอ้แจ็คมันมีหกหลายตัวมึงพูดดู
ไม่ก็
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อจริง
แม่งไป
ไม่มีไปแล้วนี่
นี่อันนี้ของมึง
นี่
ไม่ใช่
โอ้มึงเหลือเหลือเยอะจังอ่ะ
ผมลงคิง
เจ๊ก
คิงไม่มี
มันเล่นมึงหลายตาแล้วนะ
คิงคิงพี่โก้ลงไปแล้วรอบนั้น
ใช่
มันเล่นมึงหลายตาเลย
แม่งลอกกูเหวอเลยกูบอกแล้ว
มันจะไม่มีหรอก
มึงก็โดนอีกรอบ
โดนทุกดอกเลย
แม่งเลิกคบกู
ตัวยุตัวยุ
แม่งยุกูจังโดนทุกดอก
ล่อมึงใช้งี้กับคนอื่นได้เหรอมึงหยิบมือแปะอย่างงี้
เอ็ดเอ็ด
มีกับมีเปล่า
เอ็ด
ไม่มีว่ะ
มี
เอาลงไป
ถ้าถ้าจิ๊บลงปอดปอดจบเกม
เออก็จบ
ก็จบ
ก็จบแต่ว่ามันหาคนสุดท้าย
หาคนสุดท้าย
อ๋อ
เชื่อปะล่ะเชื่อปะล่ะ
ไม่รู้ไอ้ที่นี่วางแล้ว
เชื่อปะล่ะ
เอาครับเปิดเลย
เชื่อเปล่า
ยังไงก็ตามผม
เชื่อเชื่อกูเชื่อ
ไปแล้ว
เชื่อเชื่อเชื่อ
อ้าวใครเชื่อเปล่า
สอง
เชื่ออยู่
ไม่เชื่อดิ
ได้เลยกูเป็นคนเปิดไพ่เขาเอง
เชื่อได้
เอสาม
ข้ามข้าม
เชื่อปะล่ะ
ข้าม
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 เฮ้ยสามนะเฮ้ยเจ๊กเฮ้ย
เช็คได้
เอาหน่อยเบสเอาหน่อย
เอาดิเอาดิ
เอาหน่อย
โอ้โหช้าไปแล้วเอาเลย
เต็มหน้าเลย
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิอ่าไปสาม
เอากลับไป
เอากินเนี่ยเอาเนี่ย
เอาไปอ่ะพี่ข้าม
ไม่หมดรอบแล้ว
ข้าม
หมดรอบแล้ว
สี่
ผมรอบแล้วขึ้นสี่ไง
ข้าม
ข้าม
บ้าอะไรสามมันหายไปไหนวะ
หมดแล้วหลายรอบ
ไอ้เม ไอ้เมไอ้เม
มันไม่จริง
อะไร
เอาหน่อยดิ
สี่
เบส
ไม่จริง
ไม่จริงหรอกไอ้เหี้ยมันมีตัวใหญ่ เออ
นี่เห็นไหมเมื่อกี้มึงก็พูดกับกูว่ามันคบไม่ได้
โอ้โห
ติดคิ้วเว้ยเสริมเสริมโมเอง
โดนทุกดอกสัตว์
ไม่ไม่เหมือนมาใส่สัญญกรรมหน้าพอไม่
เบนห้า
ห้าไม่เอาไม่เอา
ข้ามแล้วอ่ะ
ข้าม
อ่ะจบไป
เชื่อเออท้ายเออท้ายไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวผมโดดลงก่อน
กูเห็นไพ่มันแล้วกูไม่รู้จะลงยังไงเลยดิ
ข้าม
ข้าม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลายรอบเลยมิก
มาห้า
มึงตัวเดิมอีกแล้วมึงตัวเดิม
มีสองใบนะ
อะไรมันห้าอยู่ใช่เหรอ
ห้า
ไปไหน
ใบนี้ไง
เป็นใบ
ไปไหน
ใบนี้ใบนี้
ห้า
ไปเหี้ยกู
หกเอาดิ
ไม่เอา
หกไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยข้าม
เลลงอีก
ข้ามดิ
เรียลงดิ
มึงรู้ไพ่กันหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เอาดิ
ต้องหกหรือเจ็ด
หก
ข้าม
เหี้ยไปไหนวะ
ผมหก
อีกแล้วนะจิ๊กจิ๊ก
จะดูก็ดู
จิ๊กอีกแล้วนะเฮ้ยมันมันมันโกหกทุกรอบแหละเชื่อกูเออเอาเลย
ที่เราโดนหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้วโอเค
เอาไป
มีใบนี้ใบนี้
ไม่ต้องดูเลยเหี้ยโอ้
ไป
เจ็ด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
ห้าหรือเปล่าห้า
ไม่ได้ออกมาใบสุดท้ายอ่ะอย่าละไก่เลย แล้วทุกคน
ก็รู้แหละ
ปั๊ม
ไปอยู่แล้วกูจะอยู่ทำไมล่ะ
หกแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
หนูว่าใช่
ใช่
เพราะว่ามันรอมานานแล้ว
มีเจ็ดอยู่ใบนึง
มันพยายามรอมานานแล้ว
ใช่ใช่
แต่มันอาจจะโกหกก็ได้
ไม่เสียงไม่เสียง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตรวจตรวจ
เอาอีกแล้วอ่ะ
มันดีอยู่แล้ว
โอ้ยเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตรวจตรวจ
เอาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เนี่ย ไม่หนุกเลย
คุยอะไร
ใช่กูอยู่เฉยๆของกูไม่ดี
แปด
แปดข้ามครับ
ครับ เล่นตาหน้าก่อน
แปด
ข้าม
ข้าม
ไอ้เหี้ยไป
หนูไม่มี
เออ
อ่ะไปไปที่แจ็คเก้า
เก้าไม่ข้าม
ผมเก้า
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอมึงอ่ะ
มีเบอร์ท้าย เบอร์ท้ายใครจะเปิดก็เปิดอาจจะไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
เอาดิเอาดิ
เออเอาเอา
กดหลายคนแล้ว
สัตว์โดนทุกดอกไม่รู้จักจำเอา
จะเอาให้ได้ทุกดอกไง
ไปสิบอ่ะ
สิบ
เอาไป
ไป
สิบของมึง
เอาเนี่ยสิบอ่ะใครจะใครจะไม่เชื่อ
เชื่อไงเชื่อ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 
ไม่เชื่อก็เตรียมหนีบเลย
เชื่อเชื่อเชื่อเอาไปแจ็คไปข้ามไป
เก็บหมดแล้วเนี่ย
ข้ามข้าม
เช็คดิเหรอ
อะไร
เช็คสิบเหรอ
เช็คสิบเหรอ ไป
หาคอนเทนต์น่ะเนาะ
หาคอนเทนต์หน่อย
ไปข้ามไปแจ็คข้ามไป
แจ็คตามอ่ะ
ข้าม
แจ็ค
แจ็คนะ เฮ้ย
แจ็คเหรอ
มึงจะมาตกใจกันเลย
เหี้ยสามใบอ่ะ
แจ็คแล้วก็
จบแล้ว แมม
แมมแล้ว
แมมแมม
ไม่มันมีคิง
กูมันมีคิงมันมีคิงได้ไหม
ลอย
กินเลย ไป
มันไม่เยอะไอ้พวกเนี้ย
ไม่มันโชว์มารอบหนึ่งแล้ว
ใจร้อน
ใจร้อนไง
เออเหรอ
ตายไปเดียว
ไม่มีไอ้แจ็ค โอ้ไม่เช็คหรอกเห็นแล้ว
นึกว่าเช็ค
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ผมถือผมถือผมถือคิง
คิงลงไปแล้ว
แมว
ได้แมวแล้วเอาคิงที่เอา
คิง
คิง
ไม่ยัง
บิ๊กเอาคิง
พี่เบนซ์อ่ะพี่เบนซ์ ลงไอ้คิง
หมดแล้ว
อันนี้
คิงอ่ะหมด
เอาหมดแล้วเหมือนกันเช็คไหมเช็คไหม
เช็คทำไมใบท้าย
เนี่ยเอานะสรุปก็เหลือแค่ไอ้มิกกับกูนะเพราะว่าเหลือข้ามไปเพราะว่ากูไปเล่นที่ก่อนไอ้มิกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเข้าไพ่ไม่ครบเลย
ก็เท่ากับไอ้มิกเหลือไง
ไม่
ไอ้มิกก็เป็นผู้แพ้ไง
เอ็ดเอ็ดมันหายไปเห็นไหม
ไม่หาย
อ๋อ
ไม่หายครบแล้ว
อาจจะเป็นคนตอแหล
ใช่
เออมันอาจจะเป็นคนตอแหลทิ้งเงียบไปก่อน
นะครับเกมนี้ก็ได้ผู้แพ้เรียบร้อยนะครับเป็นมิกนั่นเองนะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเครื่องดื่มพิเศษให้กินนะครับ
ตักจากห้องน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันตอนตอนอ่า short cut นะครับผมไปก่อนนะเดี๋ยวให้ อะไรนะพวกพรีเซนเตอร์เข้า
มึงมึงไปยืนเต้นดิแจ็คเตอร์เข้า
เฮ้ยอย่าตัดลงนะอันนี้ขอร้องเลยเสียภาพพจน์มากเลยอ่ะ
เขาเขาบอกว่าอย่าตัดลงอ่ะโดนแน่
ไม่มีคนชนเหรอ
ไม่มี เราก่อนเนี่ยคนแรก
นี่บทบทลงโทษดูอร่อยนะ
เฮ้ยเขาให้แบ่งกันสามเขาแบ่งกันสามคน
ไม่แบ่งไม่แบ่ง
แก้วละคน